วันนี้เลไลจะมาทำเมนูต็อกกุกนะคะ เลก็ไปดู <laughs> พี่ๆที่ลงคลิปไว้ใน YouTube ใน TikTok นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่ลงไว้ให้เลได้เบิ่งเนาะค่ะบ่มีความรู้หยังค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะคะ อันดับแรกเลก็สิทอดไข่ ทอดไข่อย่าปรุงหยังเด้อจ้า ทอดไข่ซื่อๆเลย เฮาอาจจะเอามาหั่นเป็นเส้นเป็นเส้นไหมค่ะ แล้วเฮาก็สินำต๊อกไปล้างนะคะ ล้างน้ำจักหน่อยก่อน แล้วก็จะเอามาต้ม น้ำซุปเฮาก็ปรุงคล้ายๆอันข้าวต้ม ต้มข้าวบ้านเฮาอะค่ะ แล้วก็ตักฟองออกเนาะ แล้วเราจะมาทานเจ้าแคปแดง แคปแดงตัวแรงคุมหิวตัวนี้จ้า ตัวช่วยลดน้ำหนักเนาะ โอป้าบอกว่าเลไลจะพาไปเที่ยวสวนน้ำ ลดน้ำหนักแล้วๆ เดี๋ยวใส่ชุดบิกินี่บ่งามเด้ ว่าซั้น เป็นจั่งใดจ้า เลคือแบบ ก็คือวางแผนว่าจะมีน้องนะคะ ก็คือกินเต็มที่ กินแบบปากบ่ว่าง กินทุก 24 ชั่วโมงจ้า เลเป็นคนที่กินหลายคัก กินหลายแน่แล้วนะคะ คืออ้วนเลยค่ะ อ้วนขึ้น น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นจ้า ดื้อยานะคะ จัดไปเลย 2 แคปนะ ไม่ดื้อทาน 1 แคปเด้อ ก่อนอาหารมื้อแรกหรือหลังอาหารมื้อแรกนะคะ มาทำต่อกันจ้า ไข่ที่เลทอดนะคะ เลก็จะมาเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะ มันจะมีไข่แล้วก็สาหร่ายเป็นแผ่นนะคะพี่ เมนูนี่เป็นอีกเมนูที่โอป้ามักมาก โอป้าบอกเลยว่าเลไลเฮ็ดหลายๆเด้อ โอป้ามักว่าซั่น เลก็เฮ็ดให้เพิ่นนะว่าถ้วยหนึ่ง เฮ็ดให้เพิ่นผู้เดียวเลยหลายๆ เครื่องแบบจุกๆเลยนะคะ เลกินข้าวต้มทรงเครื่องที่เหลือเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้เฮ็ดให้แต่โอป้า แล้วก็เอาไข่อีกฟองหนึ่งนะคะ เอามาเฮ็ดในน้ำซุปให้มันข้นๆจักหน่อยอะค่ะ คล้ายๆต้มข้าวบ้านเฮาล่ะค่ะ เลว่านะ แค่เปลี่ยนจากข้าวเป็นต็อกกุกนี่ซื่อ เฮ็ดเลย เฮ็ดคือจั่งต้มข้าวบ้านเฮาเลย เลไลสไตล์มักง่าย <laughs> นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาตัก พร้อมเสิร์ฟจ้า คือโอป้ากินไปเลย คนเดียว กินให้เยอะๆ มักหลาย เพิ่นกินเบิดอีหลีเด้อค่ะ ใส่ต้นหอม ต้นหอมแช่แข็ง <laughs> ต้นหอมแช่แข็ง โอเล็กเจียวกระเทียมใส่พร้อมนะคะ นี่เลย ใส่กระเทียม แล้วก็ไข่นะคะ ที่เราหั่นไว้ สาหร่าย ใส่ลงไป เครื่องจุกๆ ให้โอป้ากินเลย มักหลาย อยากกินแฮง พร้อมเสิร์ฟค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทย <laughs> ใส่พริกไทยนิดหนึ่ง ไว้บอกกับว่าบ่ถ่องนะคะ กินเลยค่ะ โอป้า อร่อยไหม นี่คือเป็นคำถาม อร่อย 진짜요 네 คำถามที่บอกตลอดนะคะ ตอนที่เฮ็ดเสร็จ เพิ่นกินแซ่บอีหลีทุกคน มักหลาย ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง